โอ้มาหอดเถียง ไก่สิหอดทีมหวยแล้วเพิ่นว่า นี่เถียงเขา แต่ว่ายามนาเขาก็มาเห็ดแต่ว่ายามนี้เขาบ่อยู่แล้ว นี่ โอ้กกกุง กกกุงมีแต่กกงามๆลึกขนาดพี่น้อง โอ้ อันนี้ไม่ดู นี่เถียงเถียงนา แต่ว่ายามนี่เขาเขาเขาบ่อยู่แล้วเขาเข้าบ้านหมดแล้ว เนาะ เขาใกล้สิลงห้วยแล้วพี่น้อง ใกล้สิได้ลงห้วยแล้ว เนาะ เอ้ยกกกุงงามขนาด ปาตัวธรรมชาติคักเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าธรรมชาตินี่ก็ยังคักอยู่เนาะ นี่ ไปไปเบิ่งนำกัน เขา พาเขาสิลงห้วยได้ เนาะ เขาว่าห้วยใหญ่เติบประสันเนาะ นี่แหละแถวลุ่มทงนานี่แหละ มีมีนกกระยางพร้อมแถวนี้ เห็นดิเนาะพี่น้อง โอ้ฝุ่นนกยางเห็นบ่พี่น้อง หลายขนาดป้าดเด้อ นั่นนะ อาสิกวักเห็นยังโอ้ย ถ่ายอยู่เนาะ โอ้ป้าดเด้อมีนกยางพอได้ เนาะ นกยาง ถือว่าแถวนี้มันมันเงียบสงบนะ งัวพุงหนึ่งอยู่นี่ อ้าว งัวคือแลนมาใส่บ่ เออ งัวจูนี่มาผู้เดียวนี่มันชนได้นี่ เออผู้เจ้ามันไล่เพราะ แน่ตัวนั้นออกลูกเลยเด้หัน น้องมันโยดตามท้องอยู่หัน ไปเฮากะสิลงพอแหละ ลงห่วยพี่น้องเนาะ
มันเห็นเสือแดง
อืม เด้เจ้าของเขาก็เนาะ
<laughs> มันตกใจเขา
อ๋อแล้วบ่อันนั้นนะ ที่ลึกแท้
เขาย่างใกล้พัวเขาดอกเขา
เอาไปทำไมโอ้ย
งัวเราแรงเรา
เห็นแล้วอ๋อแล้วใหญ่อีหลีนะเอาบ่แม่นงัวเจ้าบ่
แม่เอ้ยมาแม่แม่มาแม่
อีแม่
งัวแม่นะมันอยากดื้อได้
เออมันเสื่องลูกได้แล้วมันมันน้องมันบ่ได้กินเนาะแล้วแบบนี้
ห่วงลูกมันแม่มาเด้อ
ลูกมันก็อยู่ป่าพอแล้วมันเสื่องไว้
เห็นเด้อเฮาสิอุ้มเล่น
ย่านเสือกิน หาควายเจ้าคือบ่เอาหนูในโกนอันนี้หั่นน่ะหั่นน่ะใบตองหั่นน่ะในงามมันน่ะแม่นได้หั่นนี่เออมีหนูอีหลีได้อฮะหนูทองขาวเลยฮะ
ปั่นนั่นมาเพียวมาขายก็ขายเขียดตัวเองว่า
โอ้ทุ่งนากว้างได้อยู่นี่กันเนาะ
ขาย
เออ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ได้กินอยู่ดองมาเอาเจ้าเพิ่น
ได้
เอามาให้เพิ่นว่า
เนาะ
บ้านเฮานะ
ธรรมชาติ
ตัวนึงก็บ่มี
แต่ว่าเฮาสิเริ่มลงห้วยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ของถูกเด้อเนาะอันนี้ว่าไปหาอยู่คือบ่ซ้ำได้หัวแล้วเพิ่น ปั่น
อันแหละเนาะพี่น้อง